สวัสดีนะครับ นี่ก็มาถ่ายสภาพต้นให้ดูเนาะหลังตัดลูกนี่อยู่แบบนี้นะครับ อ่า คือสภาพก็ ร่อยหรอนะครับร่อยหรอเพราะว่าเลี้ยงลูกมาเนาะ นี่มานี้เลยนี่ครับนี่ตัดไปสองสามวันละ โบเคยังอยู่นะครับโบเคยังอยู่เพราะว่าผมยังไม่ได้ตัดลงมันจะแก่ช้าเนี่ย ในลูกแบบนี้ที่ลงก็ซื้อยี่สิบเนาะเออรู้สึกว่ายี่สิบยี่ห้าเนี่ยผมจำไม่ผิด นะครับเป็นเบอร์ห้องเย็นเนาะก็ซื้อเป็นเบอร์ห้องเย็นนะครับ แต่ถ้าลูกโตๆก็ได้น้ำหนักอยู่เนาะ ก่อนเขาไปส่งที่นครศรีนะครับ ก็ถือว่าแนะนำเนาะเกษตรกรที่ ที่แบบว่า มีเวลานะครับมีเวลาแบบเอออาจจะจ้างทีมตัดก็ได้นะครับแล้วก็เราก็ไปกับทีมตัดไปส่งลงเราเลือกลงได้เลยเนาะพี่ๆทีมตัดเขาก็มีข้อมูลนะครับดีกว่า ให้พ่อค้ามาตัดในสวนแน่นอนนะครับเพราะว่าส่วนต่างเนี่ยนะครับ ให้คิดซะว่ายี่ห่างกันประมาณสามสิบบาทเนาะ คือ นะครับ สมมุติว่าเขาซื้อแล้วเจ็ดสิบนะครับ เขาจะได้สวยๆเนี่ยร้อยหนึ่งที่ลง นะประมาณนี้นะครับประมาณนี้เนาะไอ้เบอร์สวยๆนะ นี่ผมไปขายมาปีแรกเนาะนะครับอันนี้ก็เป็น สื่อสารให้กับเกษตรกรนะครับที่อยากจะตัดไปขายด้วยตัวเองเนาะ นี่ก็ ผมถ่ายให้ดูเนาะนี่ สภาพสภาพนะครับต้น หลังเก็บเกี่ยวต้นนี้มันมีสองสามลูกลูกนึงถ้าผมจำไม่ผิด ผมแต่งกิ่งไว้รอบนึงนะครับอันนี้ อันนี้ไม่รู้ทุเรียนอะไรเนาะตัดทิ้งเดี๋ยวเราแขนงขึ้นมาจะเสียบยอดหมอนเลยนะครับ นี่สภาพรวม ต้นนี้ระบบรากเราพังเนาะเนี่ยเราฟื้นต้นนะครับนี่พักมาหนึ่งปีแล้ว แอบมีลูกมาด้วยลูกหนึ่งนะผมมองไม่เห็นมามาเจอมันโตแล้ว ไว้แบบนั้นแหละนะครับ นี่ก็ขึ้นเกี่ยวแขนงเรียบร้อย อ่ะแอบมีดอกมาแล้ว นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีไม่มีดอกเนาะ โดยรวมนะครับเพราะว่าทุเรียนออกดอกทุกต้นนะครับ แต่ว่าก็บางต้นไม่สามารถเลี้ยงลูกได้ว่าฝนเยอะจริงๆนี่สภาพต้น นี่แอบหลุดมาหนึ่งลูก ก็ประมาณนี้นะครับ สภาพหลังเก็บเกี่ยวเลย สดๆร้อนๆปีนี้ก็ผมปีนตัดทุเรียนเองทุกต้นเลยนะครับเนี่ย โห อย่าบอกว่าแทบเป็นลมนะครับ รับกันสองคนนะนะตั้งแต่แปดโมง ตัดตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะครับตอนเช้าเนี่ยเสร็จประมาณสิบเอ็ดโมงเนาะ ด้วยความที่เราไม่เคยปีนตัดเองนะครับก็มีหลงมีมีหลงเหลือมีตกค้างบางต้นเนาะ เออบางแถวเนี่ยเราไม่เดินเนี่ย ก็ตามไล่เก็บ นี่ นี่ก็มันหนามันโตๆเนาะผมก็เหลือไว้นะครับคิดว่าน่าจะแก่ไม่เต็มที่นะครับนี่ ที่เหลือก็ร่วงเนาะร่วงพวกน้ำไอ้ที่ร่วงส่วนใหญ่เป็น หนอนท็อปนะครับน้ำหนอนแห้งหนอนน้ำพวกเนี้ยแต่ว่าเราก็เอาไปแปรรูปไปแกะเนาะแกะเนื้อขาย ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็คือ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส นี่สภาพเรา นี่ทุเรียนใต้ล้วนๆนู่นฝั่งสตูลนะครับฝั่งนู้นสตูลข้างหลังอะ เออโดนฝนเนี่ย ทั้งสองฝั่งเลย ตอนนี้ก็ทิ้งช่วงมาประมาณเดือนเนี่ยทิ้งช่วงเยอะนะครับก็เกินสองสัปดาห์ละ เริ่มถ่ายใบเนาะเมื่อก่อนก็มีถ่ายใบด้วยนะครับ นี่ของผมเนาะ พวกนี้ก็ทำใบ เขาเขาเพชรเนาะใบหนึ่งใบสองเขาเพชรนะครับ อันนี้ไม่ได้โฆษณาเนาะไม่มีค่าโฆษณาใช้เองนะครับ นี่โบเคนะครับก็ยังไม่เอาลงเนาะ แบบนี้เลยนะครับนี่ เบอร์สุดท้ายเลยถ้าเราพาไปแบบเนี้ยที่ลงเนี่ยเบอร์สุดท้ายก็ประมาณ สิบห้าบาท แต่ว่าเรา ไว้มันร่วงเนาะเดี๋ยวมัน อีกสองสัปดาห์เนี่ยถ้าไม่ร่วงก็เดี๋ยวผมมันไล่ตัดนะครับเอาเนื้อมาแกะ นี่ สภาพก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นคนก็ขาดพวกเกลือแร่เต็มทีนะ รวมๆนะครับรวมๆ ปีนี้ก็สวนก็จะเตียนหน่อยเนาะนะครับเพราะว่ามี น้ามาอยู่นะครับน้ามาตัดหญ้าให้ ก็ก็ลดตัวไปเนาะ นี่เสียดายแกรีบตัดเกินนะครับเดี๋ยวรอฟื้นต้นก็ค่อยตัดหญ้าทีเดียวเลย ไม่เสียเวลาเวลานะ ที่ต้นนี้ไม่ค่อยออกผมแต่งกิ่งไปรอบนึง โดยรวมต้นที่ไม่ออกเนาะ มีน้อยนะครับส่วนใหญ่มันออกมาทุกต้นอยู่ที่ว่ามันร่วงไว้ก่อนนะครับก็ไม่มีออกดอกมา แต่สวนอื่นต้นที่ไม่ออกเนาะต้นที่ไม่มีดอกเลยนะครับก็ออกดอกกันเยอะหลายสวนเหมือนกัน รุ่นทวายรุ่นทวายไปลุ้นว่าราคาแตะร้อยสามสิบหรือเปล่านะครับ โอเคนี่ผมถ่ายหมดแล้วเนาะรวมๆให้ดู ก็หายไปนานนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับแฟนเพจ ติดตามช่อง YouTube เพราะว่าผมทำคนเดียวนะผมดูแลนะครับก็ทำกันในครอบครัวแต่หลักๆผมทำคนเดียว นี่หลินนะครับหลินมีอยู่สองสามลูก ก็เดี๋ยวก็ ให้มันร่วงมาเนาะหลินเนี่ยมันจะไม่ค่อยเละ ร่วงมาสักวันสองวัน บางปีเนี่ยเนื้อแห้งนะครับเก็บไว้สี่ห้าวันส่งออนไลน์สบายนะครับเนื้อไม่แห้งเนื้อยังไม่ไม่เละ โอเค อันนี้ถ่ายรวมๆให้เนาะ วันนี้นะครับ ไอที่แบบ ใบน้อยๆพวกเนี้ยอ่าก็คืออินทรีย์วัตถุเขาน้อยนะครับ ที่ข้างล่างไหนนะครับ เราก็เติมเยอะอยู่แต่ละปี โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็แบ่งปันกัน มีอะไรก็เดี๋ยวรอดูนะครับ ฟื้นต้นก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับ ก็ต้นทุนก็ลองคำนวณดูนะครับ แต่ละสวน ผมก็เตรียมหมากไว้แล้วนะครับ ไว้ปีหน้า โอเค ประมาณนี้